I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you. Don't say you're on the run to the other side, my love.
มาครับเข้าเลยครับ
Headshot. Chain headshot.
อ๋อ ยังไงคือยังไง
ก็นี่ไงเดี๋
พี่จะไป
ยวเราไปเจอกับเขาก็นี่ไงเราทีมเราเออ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเจอเขา
ไม่แล้วเรา32อัพอะพี่
ทีมเราอ่ะ
พี่ผมนัดไอเด็ก นี่ไว้แล้วเดี๋ยวไว้ก่อนได้ปะนัด
All right, let's move out.
อะไรนะ
ตาต่อไปได้ไหมแบบว่าสลับกันอ่ะเออบอกให้เขาเล่นก่อน
โอเคได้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 
เป็นฟันมา พี่ตังระวังซ้าย
ระเบิดก็มีลูกเดียว
แก้ แต่ตรงโค้งไม่ได้แก้นะ ไฟหมดตรงโค้งไม่ได้แก้
โอ้โหปาระเบิดอยู่เฮ้ย ไม่ได้ยิงเลยสัตว์
ตายฟรี
เออตายฟรีเหี้ย
บันไดบันได ห้องรับตัวห้องรับตัว บันไดบันไดบันไดหรือห้องรับไม่รู้
โดดแท่นเลยก็ได้
มันอยู่บีบักไง ยกขวา
เล่นแท่นดีกว่าตอนหน้า พี่แบงค์ปาระเบิดสูตรอันนั้นให้หน่อยนะ
มันไม่อยู่หรอกพี่ว่าแม่งอยู่สามแยกกับบีบักว่ะ
เออปาไปก่อนพี่ เดี๋ยวลงแท่นเลย
ตอนเมื่อกี้พี่ก็ป่าไปแล้วโอเค
Bomb has been planted.
โดดโดดโดด อีกตัว เออ สามแยก ในห้องเอในห้องเอ
กู้แล้วกู้แล้ว
ปล่อยปล่อยหนี้นี้นี้
ล่า
เอาดิ
เอ้ย
เอาดิ
เอาเว้ย
เนี่ยดับเปอร์
เยลโล่
Okay, let's go.
มาว่ะ
โหตายเต้นแม่งตุบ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 เลย
ระวังตัดนะ
พี่นิวเดี๋ยวตามมาพี่นิวรอก่อนนะ เปียงปลาเลย
ปลาดีปลาดี
หน้าเอหน้าเอ
ตายหมดเลยอ่ะ
ไม่มันไม่มีคนลงไปยิงไง
มันต้องเอาใช้อาร์คสองตรงนั้นน่ะ
อ่า วาย
ดูกันหมดแล้ว
แบบวิ่งลงไปเลยอ่ะได้ปะวิ่งมาปุ๊บแล้ววิ่งลงไปเลยอ่ะ
ปอกปอกปอกขวาขวาขวามาช่วยหน่อยป่ะ
เออมันต้องวิ่งลงเลยเห็นสีไฟอ่ะ
เออต้องวิ่งลงไปเลยอ่ะ
ขวาไม่ใช่บอกไหนได้ป่ะอาร์ค
แล้วอาร์คก็มาล็อกตรงแท่นอ่ะ
มันอยู่บีบักอะ มันอยู่บีบักอะ เปล่ากันนะ
สีบักเกียร์ในห้องเรา
สามแยกสามแยก
สามแยกสามแยกสามแยก
กันให้หน่อยกันให้ผมเหลือ15นะเหลือ15นะ
Bomb has been planted.
แท่นตัว เสียงไกลไกล
เอไกลเอไกล
บัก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  สามแยก
เฮ้ยดูไกลหนึ่งตัวเลย อ๋อ
โอ้ย
เกือบ ดีนะผมเปิดตัวบั๊กได้พอดี เอาลงแท่นวิ่งไปเลย
มาลงแล้วเออ
ว้าววิ่งไปส่องให้เลยบั๊กอะ
ต้องการบนด้วย
ปาด
เดี๋ยวปลาบักให้เดี๋ยวปลาบักให้
ระวังซีไฟนะมันน่าจะวางซีไฟแล้วแหละ
ปาดแท่น
โอ้โหตายหมดเลยวะเนี่ย
ได้คิดคู่เลยดิ
กลับบนหมดแล้ว
เดี๋ยวคิวฟรีเลย
แรกแรกอย่างสอง ไปเกียพี่ตังช่วยผมไว้โชคดีกับตาย
ทางเปาควันก่อนดิบุคคลประสานเวทอ่ะ
เข้าเอเข้าเอ
ในห้องเอตัวในห้องเอตัว
เชื่อพี่ตังไว้พี่
ในห้องเอซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ในห้องเอในห้องเอ
ผมเหลือ22อะ
คือต้องเปิดพี่
บักตัว <laughs>
บน
มา
เย้ย
เมื่อกี้บีบังไง
ยังโดนกูอีกเหรอเนี่ย
หลังเหรอ
มันไปขวาแหละ มันไปขวา
อะไรวะเนี่ยเหี้ยไม่ได้ยิงเลย
แท่นเอตัว
ขวาขวา บนอ่ะ มีอยู่นะ
หลังแท่นตัว โอ้ยไม่ตาย
โอ้โห
เหี้ยกูมา CMD อ่ะ
โดดยิงแล้วไม่โดน
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิโดเอาหน่อยดิ
เออ 03 เอาอะไรดิ
All right, let's move out.
3-0เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่เรื่อง
พี่แบงค์ดูซ้ายพี่ไปตีแม่งตามแม่งดันมาสองตัว คือพี่ไม่สองตัว
ถ้ามันดันมา
ลงไม่ดีนะยิงได้
สีไฟอะสีไฟข้างหน้านะ เรียบร้อยเคลียร์
สายมือฟิว ในห้องเออ่ะ
แล้วมึงจะให้กูไปทำไมว่าโดนบีบักกิ้งดิโถ
ก็ใช่ก็ผมบอกว่าอยู่ในห้องเอ
ปาบักดีปาบักดี
ระเบิดไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่โดนพี่สาย ศพด้วย
โดนแยะเลย
เข้าบนเข้าบน
หลังแท่นอยู่บน บันไดบันได
ของใครมันวิ่งจังวะ
เข้าไปดิเอาปลาไม่วิ่ง
บันไดบันไดเข้าเลยวิ่งเลย
บันไดครับ
โอ้โหแม่งข้างบันไดปอนซ้ายอีก
กระสุนเหลือ20 นัดเนี่ย40กับ20
เปลี่ยนปืนไม่ได้อะ
จะโดดว่ะจะโดดแล้ว มันวิ่งไปวิ่งกลับอยู่ มันลงบันไดสามแยก
33 นัด
เวลา
โดด
สุนหมด
เอาทำไงล่ะ
เหลือ 30 นัดเอง
อ๋อแทนมาแล้ว
Bomb has been planted.
สามแยกเข้ามา แทนย่องมาแล้ว
เหลือ18 เมตร
เอ้ยเอาหน่อยดิโอ้ เอาหน่อยดิวะยิง
บอกใคร
Bomb defused.
อะไรเนี่ย
บอกใครบอกใคร
พี่ฟิวถ้ากระสุนไม่หมดนะแม่งกล้าวัดวันนี้
Mission fail.
ยิงอะไรเนี่ยเออไม่ได้ไม่ได้
กระสุนแม่งจะหมดไม่กล้าวัด
<laughs>
แค่นี้แหละเข้าง่ายแล้ว จะต้องใช้อัพของเลย
กีวีกีเวอร์ไม่เอาเลย
อัพลงแท่นทุกคนดีพี่พาดีบักให้
เอา
โอ้โหสองตัว
อืมไม่สาดเลยอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเกลี้ยงเลยเหรอ
เรื่องเลยพี่
เห็นแม่ฉุนแล้วนะทีมแล้วต้องทีม
เมื่อกี้ใครมันบอก05วะไอ้ตอนแรกอะ
กูบอก50นี่ไง50ไอ้สัตว์
50
เห็นแม่50ของจริงเลยเฮ้ย
50จริงอะเรื่องอะ ไปฟิวตบมือเลย50อะ กีวีก็ไม่ต่างเลย
ตบมือแล้ว
ไปจอดไหน
มันจะดันหลังเขาปะเนี่ย
มันได้อีก4เวนชนะเสมอเรานี่หว่า ซีไฟโค้ง
ไอเอ็มวีเล่นอาร์คไปไอเล่นคิดไปเปลี่ยนคน
โอ้โหนี่มันดักลึกอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ตังเล่นนะเหรอพี่
เออ
ได้ แม่งกันถูกลงพี่ หัวลั่นโบะ หลังจริง
เฮ้ยในบีในบีในบี
เกือบ มี2ตัวเลยไปเกี้ย ตี2
แล้วมันใจเย็นใจเย็นเวลาเหลือทันเวลาเหลือทันเข้าเอดีกว่า มันโดดลงมาเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ในบี
16เวลาวางเลยพี่แบงค์พี่โดด
โอ้โหมันดักสองทางเลยอะ
สองสองวาง
ในบางแม่งยืนซ้ายขวาเลยอะ
<laughs>
ทอกเลย ไม่จ่ายรอดเลยนี่หว่า โหเวลาแค่นี้
มันยอมปล่อยให้เราวางอะเนี่ย
เออใช่
มัน
Bomb has been planted.
นี่
ว่าแล้วไง
เพราะมันรอซีไฟไง
ไอ้เหี้ย
อ๋อเพราะมารอซีไฟนี่เอง
ใช่มันรอมันเลยรถลำสองเต็ม3คนเลยอะ
ยิงไงเดยิงไงเดเดี๋ยว
โด
มีเหลือ17 คน
โอ้ไม่ยิงอะไรเลย
เอ้ยฝั่งเรามี CMD คนมั้ยวะ
<laughs>
ฝั่งเราใครมัน CMD วะ
ต่อให้เขาเรียกต่อให้
อ๋อต่อให้
Bomb defused.
เอาเรื่องมาแพ้ผู้หญิง
ผู้หญิงไงเลยยิงไม่ออก
เราบุกได้เท่าไหร่วะ
Mission fail.
เราบวกได้ 5-4
สี่ห้าสี่ห้าห้าสี่
All right, let's move out.
เฮ้ยอย่าให้มันได้นะเนี่ย
เฮ้ยไหนวะเอวีอยู่ไหนอะ เอ้าเย็ดเค
อันนี้โดนระเบิด
กู
อ๋อพี่ตังหมายถึงพี่ตังจะเอาปืนผม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองเล่นปืนแล้วเลย
ผมเข้าใจผิดผมเข้าใจว่าพี่ตังจะเล่นอาร์ผมเลยเปลี่ยนเล่นคิด
อ้าว
เอาแรก
เออ
คิดมาเลยเนี่ยของเรา
เลยก่อน
คิด4 คน
คิดสี่เลย
โอ้
ลำหน้าพี่ตัง
ค่อยๆค่อยๆ
ปาบักให้แล้วอ่ะ
พี่ตังลำหน้าพี่
เหรอ
แรกดีศาสตร์คมอส
ลำหน้า
ปาบักไหมปาบัก
บน
นั่น
กูนี่รีบวิ่งไปตายก่อนเลย
60
60
รับ
อย่าพูดดิโถ เขาเรียกว่าต่อให้
เสียแล้ว
บักตัว
วิ่ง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 โอ้โห
ไม่ทัน เกือบเข้าแท่นแล้วกูเข้าแท่นยี่ตายเลย มีบักซากแล้ว อยู่บนสองอยู่บนสอง ซ้ายมือตัว
ซ้ายซ้าย
ซ้ายมือกับหลังแท่น เอาคนละตัวดิ วิ่งเข้าไปจบคนละที่อ่ะ
วิ่งแล้วลงบันไดอ่ะ
มันดัง
นู่นขอเป่าควันก่อน
คนละที่คนละที่คนละที่ในห้องลับ
เข้าลึกแล้ว
ในห้องลับห้องลับแม่งวิ่งเข้าลึกแล้ว
เขาลึกไปแล้ว
เล่นเอเล่นเอดิ
แม่งเยอะกว่าแม่งเข้าลึกเลยอ่ะ ซีไฟเอชัวร์
ก็ดูดิ
อย่าไปหยองเลย
ให้
บักซากนะ
ไอ้บักสองเลย
ปอนเข้า เอไปเลยให้พี่
บักขึ้นสองเลย
บัก
ปอนบัสปอนบัส
เอาไหน
สามแยกสามแยก
อ๋อมีความแยกอีก
โอ้ดูเลือดแต่ละคนนี่
โอ้โห
แล้วเสมอเราแล้วอะ
ครับผมได้รักเองผมได้รักเอง
มาถึงเวลา
ไม่ทันว่ะ
ถึงเราต้องจัดแล้ว
ต้องจัดแล้ว
เอา
0 อ่ะ
Okay, let's go.
ต่อให้มานานต่อให้มานาน
ดันยาวดันยาวะดันยาวะ
เอ้าอากี่คนมาเนี่ย
ดันยาวะ
เลย
3 ขีด 2งานเผือก
เอ้า เฮ้ยมันดันเหรอ
ตัด ดันพี่
มันแอบขวามืออ่ะ
เฮ้ยเข้ามาสิครับเฮ้ย
เฮ้ยเข้าบีบนขึ้นบีบน เขาเข้าไปช่วยเพื่อนดิ
ไอ้บีบนโดนระเบิด
ยาวเข้าได้แล้ว
กันโดดอยู่กันโดดอยู่กันโดดอยู่โอ้โห
ไฟ บันไดขึ้นมาตัว มีคนสอง
ใจเย็นเย็น
ไอ้สัตว์เอ้ย
7-0ได้
โอ้
capture
ไอ้เหี้ย
แบบที่หายากครับ cap ไว้ที่ระลึก
เขาเรียกว่าต่อให้โธ่
ในห้องเอว่าในห้องเอ
เวลาพี่มันน่าจะปล่อย
ตีไฟป่ะ
เข้าเลยเข้าพร้อมกันไปเลย
เลยเวลาแล้วพี่ปล่อย ล็อกครับผม
แป๊บนึง
ถือไฟถือไฟ
เช็คตีไฟก่อนเช็คตีไฟก่อน
หมุนดิ วางแล้วก็หมุนนะ
Bomb has been planted.
โอเคลองโดดแท่นนะ
ไปอยู่บนด้วย
แท่นใหญ่
โดดแท่นมา
ไม่ฟิวไม่ฟิวหรือเปล่า
ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า
ฟิวว่าอะไร วินโดว์ค้าง
Bomb defused.
อ๋อ
Win.
แม่งวิ่งแม่งขึ้นตึงดึงดึงค้าง
ไหวเปล่า
ตายเลย